เดี๋ยวรอคนดูสักครู่หนึ่งครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะครับเพราะว่าผมเปา iHAVECPU ครับ ยังอยู่ที่รามอินทราเลยเพราะว่าวันนี้ ลูกค้าค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสามสิบห้านาที ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลยนะเนี่ยกลับถึงบ้านก็คงสี่ทุ่มแล้วก็อาบน้ำนอนเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้กันต่อนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับเครื่องประมาณสามทุ่มครับ เคสนี้ผมเองเป็นคนที่จัดสเปคให้เขาเองเนาะนะครับจำราคาไม่ได้ละ แต่ว่าก็จบเรียบร้อยครับ ลูกค้าอยู่แถววัชรพลถ้าดูอยู่ก็ เดี๋ยวมารับเครื่องด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนครับผมนะครับ สวัสดีครับนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกัน ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันนะครับ ยังไงฝาก iHAVECPU ด้วยทุกช่องทางเนาะ ผมเองก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ นี่อยู่ที่รามอินทราเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้กลับนครนายก แล้วก็มารามอินทรากันตอนบ่ายเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเครื่องหนึ่งกันนะครับ นี่เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ คือเครื่องที่รามอินทราเนี่ยก็สามารถที่จะมีทุกงบทุกอะไรเห็นผมไลฟ์แต่เครื่องราคาสูงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงแล้วมีทุกงบทุกราคา ทุกคนสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง ซื้อไปอย่างนี้ก็ได้ ซื้อต่ำกว่านี้ก็ได้ ซื้อสูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่งบของลูกค้า โดยเฉพาะ เครื่องของ a d b i g ที่ผม co กับ a d b i g นะครับ ในส่วนของ Ryzen ห้า สามพันหก บี สี่ ห้าสิบ M Aorus Elite RAM สิบหก กิก Corsair VGen แอล พี เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super จาก Zotac ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าศูนย์ ห้าร้อย กิก Case Antec เอ็น เอ็กซ์ สองสองศูนย์ รวมถึง Power Supply Cooler Master หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus วันก็ยังอยู่ ฝากขึ้นได้ไปด้วย โคตรคุ้มเลย สองหกเก้าเก้าศูนย์ ยังถูกนะครับ รับรอง อ่ะ เข้าเรื่องกัน เดี๋ยวลูกค้ามารับผมต้องไปแก้พัดลมอีกนิดนึงนะครับ แก้ไฟพัดลมมันไม่ติดตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นปัญหาของตัว Fusion นะครับ อาร์ จี บี Fusion อันนี้เคสก่อนเลย เคสเป็นของ เอ็ม เอส ไอ ตัวกันเนียนะครับ กันเนีย อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ คุ้นๆใช่ไหมครับ เคสตัวนี้นะครับ สวยรับไฟ อาร์ จี บี หนึ่ง สอง สาม สี่ พัดลม สี่ ตัวที่ เอ็ม เอส ไอ เขาแถมมาให้นะ เป็นตัวพัดลมคู่เห็นข้างหน้าตรงนี้ มันคือ Temper Glass นะครับ มันคือ Temper Glass ไม่ใช่กระจกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Temper Glass อีก เรียกได้ว่าก็คืออันนี้ Temper Glass หมดเลย ข้างในมีอะไรบ้าง ลูกค้าบอกว่าเอาไปจะเปิดออฟฟิศใหม่ ทั้งทำงานและเล่นเกมนะครับ ในขณะที่ สามศูนย์แปดศูนย์ มันยังไม่ออก แล้วก็ไม่ใช่ยังไม่ออกออกมาแล้วแต่มันขาดตลาด แล้วก็ลูกค้าก็คือใช้แค่จอ Full เอช ดี เท่านั้นเอง ยี่สิบสี่ นิ้ว เอ็ม เอส ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สอง จอ Full เอช ดี ดังนั้นเนี่ย สามศูนย์แปดศูนย์ มันก็เลยคือมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเกินตัวแล้วก็แพงโดยใช่เหตุนะครับ ก็เลยปรับสเปค ตัว การ์ดจอลงมา แต่ทุกอย่างก็อะไรที่ใส่ได้ก็พยายามที่จะใส่ให้ดีที่สุดแล้วกัน มาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ เอ เอ็ม ดี ซี พี ยู ครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Turbo แถม Prism Cooler มาด้วย แต่ไม่ใช้นะครับ ใช้เป็นตัว Aorus น้ำปิด Aorus Liquid Cooler สามร้อยหกสิบ มม ชุดน้ำระบบปิด สาม ตอนจาก Aorus ไฟ อาร์ จี บี รวมถึงมีไฟ อาร์ จี บี ตรงบล็อกด้วย แล้วก็สามารถที่จะบอกอุณหภูมิด้วยนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันอ่านอยู่นี่ ถ้าดึงตัวนี้ออกไปนะครับ อ่า ตรงนี้ปรับไฟได้ เอ เอ็ม ดี Ryzen สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ สิบสอง core อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้หม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม อยู่ตรงนี้นะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลม สอง ชั้น คือพัดลมของเคสด้วย หนึ่ง ชั้น แล้วก็พัดลมของหม้อน้ำอีก สอง ตัว ตรงนี้มันติดก็เลยใส่ไม่ได้ก็เลยย้ายพัดลมมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูของการ sink ไฟให้เนาะ ก็คือ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ใส่ Aorus สามหกศูนย์ เมนบอร์ดเป็นตัวไหน Gigabyte เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี เนาะ Ultra Durable นะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อะไรเรียบร้อย แล้วก็ แรม นะครับ แรม นี่ก็คือลูกค้ายัด สามสิบสอง กิกไปเลยเนาะ อันนี้เป็น Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro นะครับ Vengeance Pro อาร์ จี บี ขนาด สิบหก กิก หนึ่ง กล่อง หนึ่ง กล่องมี สอง ตัว ใส่ สอง กล่องเป็น สามสิบสอง กิกตรงนี้นะครับ บัส สามพันสองร้อย นี่เต็มๆ สี่ ช่องนะครับ รวมถึงการ์ดจอก็แรงแบบพอโอเคกับ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Mesh นะครับ ตัว Mesh นั่นเอง นี่ เจ็ด นาโนเมตร เนาะ อาร์ ดี เอ็น เอ Architecture ตรงนี้นะครับ ตัว Mesh ก็ RAM แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ โอ ซี Edition ก็คือ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ก็จับคู่กับ Mainboard พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ก็รันที่ สี่จุดศูนย์ เนาะ โอเค ซี พี ยู ชุดน้ำ Mainboard RAM Power Supply ก็จะเป็น Antec วี พี เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ก็โอเค เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู จาก พี เอ็น วาย เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด นะครับ เป็นตัว Gaming นะครับ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ Read Write ก็ สามพันห้าร้อย ทับ สามพัน อยู่แล้ว ประกัน ห้า ปี พ่วง Hard Disk Drive อีก หนึ่ง เทราไบต์ ดังนั้นเครื่องนี้น่าจะตกผมไม่แน่ใจ ห้าหก หมื่น ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีของก็พร้อมที่จะประกอบได้เลย อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยรอลูกค้ามารับแล้วกันนะครับ อยากได้เคสไหนอะไรยังไงไปที่ทางไหน อันนี้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำเป็นเขาเรียกว่าเกือบชั่วโมงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาต้องการที่จะอยากได้อย่างที่ใจเขาชอบจริงๆนะครับ อย่างเคสอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้ ผมก็ต้องถามก่อนว่าเคสเขาอยากได้เรียบๆหรืออยากได้ไฟเยอะๆ อยากได้พัดลมเยอะไหมหรืออยากไม่ได้พัดลม ก็จะแนะนำให้เขาถูก ชุดน้ำปิดเนี่ยสามตอนเนี่ย ถ้าใช้เคสกันเนี่ยตัวนี้ F จาก เอ็ม เอส ไอ เนี่ยชุดน้ำจะเป็นตัวไหนดี สีขาวจะเข้าไหมสองตอนดีไหมหรือจะไปสามตอนดี โอเคเขาถูกใจ Aorus โอเค Aorus ก็เข้ากับชุดน้ำได้เป็นอย่างดี การ์ดจอก็เป็นสีดำนะครับ แรมเขา request มาว่าเขาอยากได้ อาร์ จี บี ก็เลยจบด้วย Corsair Vengeance Pro อาร์ จี บี เนาะ เอ่อ NVMe ก็สามารถอัปเกรดได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ทุกอย่างก็สามารถอัปเกรดได้ออกแบบมา ผมให้ดูทีละชิ้นเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ชุดน้ำเป็นตัวนี้นะครับแรมตัวนี้ NVMe ตัวนี้ power supply ตัวนี้เคสตัวนี้ ทุกอย่างถูกที่จะคุยกันก่อนเลยว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ confirm อะไรลูกค้าเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ confirm รวมถึงซื้อจอ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบสี่ นิ้ว เอ็ม เอ จี จี ยี่สิบสี่ ซี สี่ เพิ่มด้วยนะครับ ประมาณนี้ สอง จอ จบประมาณสักหกเจ็ดหมื่นผมไม่ชัวร์เรื่องราคานะครับ แต่ว่าก็เรียบร้อยรอลูกค้ามารับละกันนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับเสร็จปุ๊บผมก็จะกลับบ้านเลย โอเคเนาะใครอยู่ที่บ้านก็ขอให้มีความสุข happy แล้วกันเนาะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สิบเอ็ดโมงครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝาก iHAVECPU ด้วยครับ สวัสดีครับ